สวัสดีค่ะพี่น้องครูนุ่นอลิสาเยาวพงศ์ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ในการติดตามพระเจ้า เชื่อพระเจ้าแล้วพี่น้องก็คงจะต้องถามตัวเองว่าฉันต้องทำอะไรต่อ นะคะวันนี้ครูจะมาตอบคำถามนี้ค่ะเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจว่าเมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วเราเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน แล้วเราต้องทำอะไรต่อดีนะคะ5ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะพี่น้องจะเข้าใจถึงวิธีการดำเนินชีวิตในการเชื่อในพระเจ้าหรือเราเรียกว่าคริสเตียนนั่นเองนะคะ ขั้นตอนต่างๆที่ครูจะพูดต่อไปนี้นะคะก็นำมาจากพระคัมภีร์ทั้งสิ้นพี่น้องควรจะมีพระคัมภีร์เป็นของตัวเองและศึกษาอ่านพระคัมภีร์อยู่สม่ำเสมอค่ะขั้นตอนที่1เลยนะคะพี่น้องนะคะต้องมีความเชื่อมั่นมีความไว้วางใจและมีความเข้าใจในเรื่องของความบาปเสียก่อนนะคะเมื่ออาจารย์พาเรารับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยอาจารย์จะนำเราบอกว่าลูกรู้ว่าลูกเป็นคนบาปไม่สามารถช่วยตัวเองได้ใช่ไหมคะพี่น้องเพราะนั้นพี่น้องนะคะได้ยอมรับว่าตัวเราเองเป็นคนบาป เมื่อเราเป็นคนบาปปุ๊บเนี่ยเราจะถูกตัดขาดจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นองค์บริสุทธิ์บริสุทธิ์มากๆนะคะ เราไม่สามารถจะติดต่อกับพระเจ้าได้สัมพันธ์กับพระเจ้าได้ถ้าเรายังเป็นคนบาปอยู่ แต่วันนี้นะคะพี่น้องได้รับการไถ่ได้รับความรอด จากความบาปโดยพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงอภัยโทษให้กับเราโดยผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมาถูกตรึง ตายที่ไม้กางเขนและฟื้นคืนพระชนขึ้นมาเพื่อสำแดงให้เรารู้ว่านี่คือการอภัยโทษของพระเจ้าและพระองค์ทรงรับโทษบาปผิดนั้นไปที่พระองค์เรียบร้อยแล้วพระองค์ทรงประกาศชัยชนะให้กับพวกเราทุกคนแทนทุกคนในโลกนี้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระนามของพระองค์วันนี้เรามั่นใจในความรอดของเราว่าเราได้รับความรอดและได้รับชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์กันเรียบร้อยแล้วนะคะถูกจดบันทึกชื่อตัวเองไว้ในสมุดแห่งชีวิตของสวรรค์เรียบร้อยนะคะไม่มีใครมาแย่งชิงความรอดของเราไปได้เลยสักคนเดียววันนี้พระเจ้าทรงบันทึกชื่อของทุกๆคนไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วนะคะจารึกไว้แล้วนะคะประทับตาไว้ที่หน้าผากของเราแล้วว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเรามีความมั่นใจก่อนนะคะว่าความบาปที่เรามีมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันหรือในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เราทำโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเราได้รับการอภัยโทษได้รับการไถ่ได้รับการชำระแล้วหมดสิ้นและเราก็เป็นลูกพระเจ้าตลอดไปและเราก็จะดำเนินชีวิตนะคะติดตามพระเจ้าอย่างตั้งอกตั้งใจอันนี้คือประการแรกค่ะพี่น้อง ขั้นตอนที่2พี่น้องก็คือการหาคริสตจักรนะคะหรือโบสถ์นะคะที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์และเราเข้าใจแล้วว่าเราได้รับการไถ่แล้วนะคะพี่น้องจะต้องไปที่โบสถ์ค่ะหรือคริสตจักรค่ะที่โบสถ์หรือคริสตจักรครูได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วพี่น้องต้องไปฟังนะคะไปหาฟังว่าทำไมเราต้องไปโบสถ์เนาะ เราไปนะคะเพื่อที่จะแจ้งความจำนงกับอาจารย์ หรือที่เราเรียกว่าศิษยาภิบาลนะคะ ประจำคริสตจักรนั้นๆนะคะ ว่าเรามีความเชื่อในพระองค์พระเยซูคริสต์แล้วเราต้องการติดตามเราต้องการเรียนรู้พระเยซูนะคะ อาจารย์ก็จะเป็นผู้ที่มาเทศนาสั่งสอนนะคะ หรือ แนะนำนะคะชี้แนวทางนะคะว่าพระเจ้ามีวัตถุประสงค์อะไรนะคะในชีวิตของเราทุกคนนะคะ ในพระคัมภีร์นะคะได้เขียนไว้ว่านะคะ พระคัมภีร์ทุกตอนนะคะได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การปรับปรุงแก้ไข คนนะคะให้ดีขึ้นนะคะ และการอบรมในทางธรรมนะคะเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง เห็นไหมคะพี่น้องนี่คือวัตถุประสงค์ของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้แบบนี้นะคะ พี่น้องที่ติดตามพระเยซูต้องไปคริสตจักรเพื่อไปนมัสการไปขอบพระคุณ ไปแสดงความรักนะคะ ที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพี่น้องของเราในพระคริสต์ในคริสตจักรก็จะมีผู้เชื่อคนต่างอื่นๆนะคะ อยู่ในนั้นด้วย เราก็ไปสามัคคีธรรมนะคะไปพูดคุยกับผู้เชื่อ ท่านอื่นๆนะคะ เพื่อที่เราจะเรียนรู้กันและกันนะคะ ได้เรียกเป็นพยานนะคะว่าพระเจ้าอวยพรชีวิตของเขาเหล่านั้นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะเป็นข้อที่2ค่ะ ขั้นตอนที่3ค่ะ พี่น้องคะพี่น้องนะคะต้องจัดเวลานะคะสำหรับตัวเองกับพระเจ้านะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องเวลานะคะที่เราจะต้องให้กับพระเจ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าเที่ยงเย็นหรือก่อนนอนก็ตาม พี่น้องจะต้องมีเวลาที่เราเรียกว่าการเฝ้าเดี่ยวหรือการสนทนากับพระเจ้านั่นเองนะคะ เพื่อที่เราจะ จำเริญขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณ เมื่อเราจัดเวลาแล้วเราทำอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คืออธิษฐานค่ะพี่น้องการอธิษฐานคืออะไรก็คือการสนทนาหรือพูดคุยกับพระเจ้านั่นเองนะคะ พูดคุยเรื่องอะไรล่ะ ก็คุยเรื่องที่เรากังวลใจ หรือเรามีปัญหาใดๆ ทุกข์ใจอะไรคับข้องใจอะไร หรือต้องการอะไร อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต อยากได้คำตอบอันไหนนะคะ ชีวิตนี้มันขาดตกบกพร่องอะไร พูดคุยกับพระเจ้าค่ะ สนทนากับพระเจ้า ระบายนะคะ หรือเราจะขอบคุณพระเจ้าในพระคุณความรักที่พระเจ้าทรงอวยพรวันนี้ทำให้เราได้สิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะ ปลาบปลื้มใจเรื่องอะไรนะคะ อยากจะเล่าก็เล่าไปเลยนะคะ อันนี้คือการสนทนาที่เราเรียกว่าการอธิษฐานนั่นเองค่ะพี่น้อง เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องก็อ่านพระคัมภีร์ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่างที่ครูได้พูดไว้เมื่อตอนต้นคลิปว่าเราทุกคนนะคะสมควรจะต้องมีพระคัมภีร์เป็นของตัวเองนะคะ เพื่อให้เราได้นำมาศึกษามาอ่านนะคะ เพื่อให้เราจะเรียนรู้พระเจ้าในเรื่องราวของพระองค์อ่ะในพระคัมภีร์เล่มนั้นอ่ะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เพื่อเราจะมีสติปัญญาแนวทางนะคะ ว่าเราจะแก้ไขปัญหาชีวิตยังไงนะคะ เราจะเดินดำเนินชีวิตยังไงนะคะ พระเจ้าจะตอบเราในพระคัมภีร์นะคะ มากมายนะคะคำตอบในนั้นนะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีพระคัมภีร์นะคะ ก็ให้ ถามกับอาจารย์นะคะว่ามีพระคัมภีร์ไหมนะคะนี่โบสถ์มีไหมอาจจะอ่านที่โบสถ์นะคะหรือจะนำกลับไปอ่านที่บ้านยืมไปหรืออาจารย์อาจจะให้เราไปนะอันนี้ก็ต้องไปคุยกับอาจารย์ที่โบสถ์ของท่านนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องอธิษฐานเสร็จอ่านพระคัมภีร์นะคะ พระคัมภีร์นะคะเลือกอ่านตอนไหนบ้างอาจารย์แต่แนะนำให้พี่น้องให้คุยกับอาจารย์นะคะว่าเราจะอ่านเริ่มต้นจากตรงไหนดีสิ่งไหนที่พี่น้องไม่เข้าใจในพระคัมภีร์พี่น้องก็ ไปถามที่อาจารย์สอบถามความหมายต่างๆนะคะหรือก่อนที่พี่น้องจะอ่านพี่น้องได้อธิษฐานแล้วนะคะอธิษฐานเรื่องนู่นนี่นั่นแล้วก็อธิษฐานขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาในความเข้าใจที่เราจะรู้น้ำพระทัยของพระองค์ในพระคัมภีร์ที่เราจะอ่านในต่อไปนี้นะคะผีมารซาตานวิญญาณชั่วต่างๆพูดไปเลยนะคะว่าไม่มีสิทธิ์มีส่วนที่จะมาฉกชิงเอาพระคำของพระเจ้าไปจากเราได้นะคะบางทีนะคะเราไม่สามารถเข้าใจพระคัมภีร์ได้ง่ายๆนะพี่น้องอธิษฐานนะคะปกคลุมไปด้วยนะคะฤทธิ์เดชอำนาจของพระเยซูคริสต์นะคะพี่น้องก็จะมีความเข้าใจในพระคัมภีร์ง่ายยิ่งขึ้นค่ะพี่น้อง ขั้นตอนที่4นะคะพี่น้องหา buddy ค่ะหาคู่หูค่ะพี่น้องคะควรจะหาเพื่อนนะคะที่รู้เรื่องพระเจ้านะคะที่เขาอาจจะ เข้าใจพระเจ้ามากกว่าเรานะคะสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับเราได้เมื่อเรามีความข้องใจหรือไม่เข้าใจอะไรปรึกษาเขาได้นะคะอาจจะเป็นอาจารย์หรือคนที่เขาเรียกว่า เป็นผู้เชื่อในพระเจ้ามาก่อนเราก็ได้นะคะในพระคัมภีร์นะคะเขาเขียนไว้แบบนี้ค่ะว่าอย่าหลงเลยนะคะการคบคนชั่วย่อมเสียนิสัยพี่น้องเห็นไหมเป็นสิ่งที่เขียนบอกไว้ในพระคัมภีร์เลยค่ะว่าคบคนชั่วเนี่ยไม่ดีในพระสุภาษิตไทยก็เขียนเหมือนกันนะคะว่าคบคนชั่วพาไปหาผิดใช่ไหมคบคนผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะคะคล้ายๆกันค่ะก็พระคัมภีร์ก็สอนเราไว้เหมือนกันว่าคบคนชั่วย่อมทำให้นิสัยเสียนะคะอยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่15นะคะข้อ33พี่น้องไปหาอ่านดูได้นะคะมีแนวทางให้กับเราเพราะฉะนั้นพี่น้อง หาเพื่อนสักคนนะคะหรือถ้าไม่มีในคริสตจักรถ้าเรามาใหม่คริสตจักรก็คือใหม่ๆก็คือคุยกับอาจารย์นั่นแหละนะคะพี่น้องให้ หนุนใจเราเผื่อเรามีเรื่องอะไรที่เรา ไขไม่ออกนะคะขบปัญหาคิดไม่ออกนะคะก็ปรึกษากับอาจารย์ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่ามีสายสัมพันธ์กับบุคคลที่สามารถพัฒนาและช่วยเหลือพี่น้องในฝ่ายจิตวิญญาณได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะพี่น้องคือการบัพติศมาค่ะบัพติศมานะคะเป็นภาษาทางพระคัมภีร์แปลว่าจุ่มลงน้ำนะคะจุ่มให้มิดนะคะพี่น้องการบัพติศมาเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ บัพติศมาไม่ได้หมายความว่าการที่คุณได้รับความรอดไม่ได้หมายความว่าคุณได้รับ การล้างบาปนะคะพี่น้องไม่ใช่นะคะบัพติศมาคือการ แสดงถึงการเชื่อฟังนะคะแสดงถึงความเชื่อนะประกาศความเชื่อว่าเรานะคะตั้งใจที่จะเชื่อมั่นนะคะติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะคะการจุ่มลงน้ำก็คือการฝังตัวเองลงไปกับพระเยซูหมายถึงเราตายไปพร้อมพระเยซูแล้วจุ่มลงไปนะคะเหมือนเราตายนะคะตายไปพร้อมพระเยซูแล้วก็เราก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำนะคะก็หมายความว่าเราได้ฟื้นขึ้นมาได้รับชีวิตใหม่เป็นคนใหม่นะคะในองค์พระเยซูคริสต์นะคะโดยพระเยซูคริสต์นะคะติดตามพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะคะจะติดตามพระองค์เป็นสัญญาใจของเรากับพระเจ้าประกาศความเชื่อนะคะเชื่อฟังนะคะว่าเราเป็นลูกพระเจ้าต่อไปนี้นะคะเราจะติดตามพระเจ้านะคะอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญค่ะพี่น้องนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องคะ5ขั้นตอนที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราผู้เชื่อใหม่นะคะที่จะต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะครูหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์และเป็นคำตอบให้กับพี่น้องที่มาเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนะคะที่จะพยายามเดินติดตามพระเจ้าในการเริ่มต้นใหม่นะคะพี่น้องเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้องสามารถที่จะก้าวไปทีละขั้นในการติดตามพระเจ้าพี่น้องคะอย่าลืมนะคะไปคริสตจักรไปปรึกษากับอาจารย์นะคะเมื่อเราเชื่อในพระเจ้าเราก็ต้องตั้งใจเดินติดตามพระเจ้าอย่าทิ้งชีวิตนิรันดร์ของเราไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะสุดท้ายค่ะพี่น้องคะครูหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่สามารถหนุนใจพี่น้องนะคะให้พี่น้องเข้าใจขั้นตอนของการติดตามพระเจ้านะคะ ยังง่ายๆนะคะเริ่มต้นเดินกับพระเยซูคริสต์อย่างไรนะคะ และพี่น้องมีความตั้งใจนะคะปฏิบัติตามในสิ่งที่ครูแนะนำไปนะคะและพี่น้องจะเข้าใจนะคะเรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะและพี่น้องจะเติบโตขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์จิตวิญญาณพี่น้องก็จะมีสันติสุขมากขึ้นค่ะขอพระเจ้านะคะเสริมกำลังนะคะและพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะและพบกันในคลิปต่อไปค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ